ครับวันนี้มาพบกับสตาร์ทนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำตัวนี้เลยเป็น Toyota MAJESTY สองจุดแปด ตัวเกรดพรีเมียมนะครับสำหรับคันนี้คันนี้เนี่ยภายนอกเป็นสีขาวมุกนะครับแล้วก็เป็นตัวภายในดำเดี๋ยวผมจะพาชมตัวรถด้านในและด้านนอกสำหรับลูกค้าที่ท่านใดที่สนใจหามองหาตัว MAJESTY อยู่นะครับเรามีให้เลือกมากกว่าสีขาวสีดำภายในดำภายในครีมเรามีหมดครับผมแล้วก็ตรงนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดเนี่ยสนใจรีบติดต่อมาหาสตาร์ทได้เลย ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปด นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาชมตัวรถว่ามีออปชั่นอะไรบ้างนะครับผม
ครับตัวนี้เป็น Toyota MAJESTY สองจุดแปด ตัว PREMIUM นะครับเป็นปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นะครับ คันนี้เป็นภายนอกเป็นสีขาวมุกนะครับเป็น standard จากโรงงานนะครับ นะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นภายในดำนะครับ อ่าตอนนี้รถค่อนข้างหายากนะครับสำหรับ Toyota MAJESTY เพราะว่าทางป้ายแดงเนี่ยยกเลิกการผลิตไปแล้วนะครับ ลูกค้าค่อนข้างหากันค่อนข้างเยอะเลยครับ นี่ครับเป็นภายนอกสีขาวมุกนะครับล้อเดิมๆ standard จากโรงงานเป็นล้ออัลลอยนะครับ แล้วก็ภายใน เป็นภายในสีดำนะครับสำหรับคันนี้ เป็นภายในสีดำ อ่าเป็นเบาะไฟฟ้านะครับฝั่งคนขับ เป็นเบาะหนังสีดำ ตัวหน้าจอเป็น แอล ซี ดี แล้วก็ตรงนี้จะมีกล้องมองรอบทิศทางนะครับ แล้วก็คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สามพันสามร้อย กิโลเมตรเท่านั้นเอง อ่าลูกค้าเก่านี่ซื้อมาเหมือนจอดเฉยๆเลยครับวันนี้สภาพใหม่ๆกิ๊บๆเหมือนได้ป้ายแดงเลย นี่นะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับ เป็นประตูไฟฟ้า ทั้งสองฝั่งนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับ เป็นเบาะหนัง ทั้งคู่หน้าเลย ก็เป็นเบาะหนังมิกกี้เมาส์ จะมีเป็นสี่ตัวนะครับแล้วก็ตัวนี้ตัวเป็นปรับเบาะไฟฟ้า แล้วก็มีตัวปุ่มนวดด้วยนะครับสามารถนวดหลังได้คู่หน้า นี่ครับสภาพสวยๆ อืมแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มองหาอยู่ ลองโทรมาสอบถามผมได้ครับเพราะว่ารถมาค่อนข้างไวไปไวนะครับสำหรับ Toyota MAJESTY ตัวนี้ ครับไม่ว่าจะเป็นตัว Grand ตัว Premium ผมมีอยู่นะครับณตอนนี้มีทั้งขาวทั้งดำภายในดำภายในครีม นี่นะครับ รถสภาพสวยมากครับผม แล้วก็เป็นประตูไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะครับ นี่เลยเป็นประตูไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะครับ นี่นะครับ ลูกค้าท่านใดที่มองหาอยู่รีบติดต่อหาผมได้เลยนะครับ นี่ครับสภาพสวยๆเลขไมล์ สามพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองเป็นปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นะครับ นี่ครับ ลูกค้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือมองหาเป็นสีอะไรอยู่หรือว่าเป็นตัวพรีเมียมหรือตัว Grand เนี่ยติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปด นะครับ MAJESTY มาค่อนข้างไปมาไวไปไวนะครับรีบติดต่อมาผมได้เลยมองหาอยู่หรือว่ารีบเข้ามาดูรถได้เลยแล้วก็โทรสอบถามผมก่อนว่าตอนนี้มีรถอะไรอยู่บ้างนะครับ นะครับ ครับสำหรับลูกค้าที่ท่านใดที่สนใจนะครับกดดูเบอร์โทรหรือว่าคลิก add ไลน์ด้านล่างเพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ครับวันนี้สตาร์ทขออนุญาตลาไปก่อนครับผมสำหรับ MAJESTY ตัว สองจุดแปด ตัวพรีเมียมปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ คันนี้นะครับผม